ดูดูเขาไปเฝ้า <laughs> ยื่นมือจะเอาอะไรลูกจะเอาอะไร พวกหนูไม่กินตอนเย็นอันนี้ให้แสงดาวลูกแสงดาวเขาเป็นแผลเขาถูกต้องขังไว้ใส่กรงเดี๋ยวพรุ่งนี้คลินิกเปิดนะคะจะพาไปหาหมอนะ อาจจะต้องให้อยู่กับหมอเพื่อให้หมอล้างแผลให้มันเอ่อ มากกว่าแม่เกียงล้างนะคะดีกว่าแม่เกียงทำนะคะ ต้องให้อยู่กับหมอ เพราะว่าแผลเขาอะตอนแรกมันเหมือนหายแต่ข้างในน่าจะไม่หายพอแม่เกียงถอดคอล่าเขาออกอะ เหมือนกับว่า เขาพอเขาไปเลียมันก็เป็นแผลเปื่อยออกอีกประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาเขาไปอยู่โรงพยาบาลให้คุณหมอคอยล้างแผลให้ประมาณสักสามวันก่อนนะคะ สามสี่วันประมาณนี้ให้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลหมอล้างแผลให้ เพราะอย่างอื่นเขาไม่มีอะไรเขาก็มีตอนแค่แผลที่ก้นเขาเท่านั้นนะคะก็จะให้หมอล้างให้ถึง นะคะแม่เกียง อาจจะล้างไม่ค่อยถึงเพราะว่าเขาดิ้น เลี้ยงลูกก็ต้องรักลูกใช่ไหมไม่รักลูกจะไปรักใคร ฮะไม่รักลูกแล้วจะไปรักใคร แม่แก้วตาโอ้โหแม่แก้วตากลัว แม่แก้วตาเขาไม่เคยกลัวใครด้วยนี่มากลัวคนนี้ อาหารเปียกเรากินตอนเย็นลูกพวกหนูลูกแม่ไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันกินกันเยอะอะเนาะเพราะว่าแมวแมวแมวเกือบร้อยอะแล้วกินอาหารเปียกอะ ทุกวันอะ จน จนสั่งมาไม่ทันละ <laughs> สั่งอาหารเปียกมาไม่ทันแล้ว แม่สั่งมาไม่ทันแล้วลูกสั่งมาทีละลัง ลังหนึ่งก็หกร้อยกว่าหกร้อยกว่านะคะของเนโกะ สั่งมาทีละลังลังหนึ่งก็ได้ประมาณ สองวัน ลังหนึ่งก็ประมาณสองวัน แบบประหยัดสุดๆแล้วนะ สองวันประหยัดมากๆเลย ไม่รู้จะทำยังไง ลูกๆกินจนติดแล้วอ่ะแม่เกียงก็ทำใจไม่ได้ที่จะแบบว่าให้พวกเขาแบบ เมื่อไหร่จะได้กินอะไรอย่างเงี้ยทำใจไม่ได้เพราะลูกกินอาหารเปียกจนติดแล้วถึงจะผสมเม็ดก็เหอะแต่เขากินจนติดแล้วนะ ก็เลยเอ้าทำไมอ่ะลูกมานะทำน้องทำไม นะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก็เลยต้องสั่งให้พวกเขากินตลอดนะคะ เวลาพ่อแม่ช่วยมาแม่เกียงก็นี่แหละก็คอยสั่งอาหารเม็ดอาหารเปียกนะคะ สั่งอาหารเม็ดอาหารเปียกมาให้พวกเขา ดูแม่แกงเอาเอากรงตรงนี้ออกตรงนี้กว้างเลยนะเห็นไหมกว้างเลย กว้างมากขึ้นเลยเอาเอากรงเอากรงใหญ่ตรงนี้ออกออกไป เออ จะปีใหม่ปีเก่าปีไหนๆก็ เลี้ยงลูกเหมือนเดิม <laughs> ทำหน้าที่เหมือนเดิมแล้วลูกก็เหมือนเดิมไม่มีจะปีไหนก็เหมือนเดิมแหละค่ะเนาะ เราดูแลเขาได้เหมือนเดิม มันก็ไม่มีไม่มีว่าจะต้องแบบว่า ให้เขาได้มากกว่านี้ก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> ได้เท่านี้แหละ แต่สิ่งดีๆก็จะมีตามมาเองนะคะ <laughs> สิ่งดีๆก็จะมีตามมาเองในปีต่อๆไปนะคะ ดูเขาอาบแดดกัน เอ้ยอาบแดดแต่งตัวน่ารักจังเลยลูก อาบแดดแต่งตัว กีวีแต่งตัวเหรอลูกแต่งตัวเหรอครับ แต่งตัวเหมือนเหมือนแม่แตงกวาเหรอเหมือนสายฟ้าเหรอลูก ดู อาบแดดแต่งตัวโอ้ยดูดูดูกล้วยไข่ก็แต่งตัว อืม เอ้าดวงเด่นเขาชอบเล่นกับกีวี วันนี้ลมแรงทุกคนดูมะยมสิ มะยมเต็มต้นเลยอ่ะแต่มะยมอ่ะเป็นมะยมหวานมันเลยไม่อร่อย มันหวานแล้วพอกินเข้าไปมันจืดไปเลยนะคะ นี่เดี๋ยวปีนี้ก็ได้กินอะโวคาโดแล้วนะเนี่ยคิดว่าน่าจะได้กินแล้วนะต้นใหญ่มากอะโวคาโดมะม่วงก็ออกดอกเต็มเลย ออกดอกเต็มเลยนะคะ ของกินเริ่มมีมาเยอะแล้ว แต่มะม่วงอ่ะ กินมากไม่ได้แล้วตอนนี้ กินมะม่วงปีที่แล้วกินเยอะไปหน่อยแล้วปีนี้เลยอ้วน <laughs> แต่แต่เพื่อนๆบอกว่าที่ที่แม่เกียงไปกรุงเทพแล้วทีนี้เจอเพื่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆบอกเฮ้ยเขาว่า อยู่บ้านนอกนึกว่าจะซอมอ้วนขึ้นกับดูดีกว่าเก่าเด้อเขาว่า <laughs> ดีใจดีใจเพื่อนๆชม เพื่อนๆเยอะ เพื่อนๆก็คบกันมานานนะคะที่อยู่กรุงเทพอ่ะคบกันมานาน เราก็ถึงจะอยู่ไกลกันแต่ก็มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ มีสิ่งที่ดีต่อกันโอ๊ยเบาๆลูกเบาๆเบาๆทำลูกเบาๆอ่าเล่นแรงไปเราอะฮะ ฮะ แม่สู่ขวัญเอ้ยไอแม่รับขวัญ ทำเจ้าสู่ขวัญแรงไปเมื่อกี้ รู้ไหม ขนนี่สวย นวลเลยนะคะขนเขาอะ ดูลูกๆแต่ละคนสิเขาเกลี่ยกิ้งบน พื้นอ่ะเขามีความสุขจริงๆเลย คนที่เลี้ยงแมวก็คือเห็นลูกมีความสุขนี่แหละเนาะเราก็มีความสุขใจมันเกิดปิติเกิดมีความสุข มีคนถามว่าแม่เกียงเนี่ยอารมณ์ดีตลอดเลยแบบว่าเหมือนไม่เครียดไม่อะไรแม่เกียงไม่เครียด <laughs> ไม่มีอะไรต้องเครียด แต่ถ้าเครียดก็คือจะมีเวลาลูกเจ็บป่วยก็มีเครียดเครียดบ้างแต่ก็บางทีก็ต้องปล่อยวางแต่ว่า เอ่อเราก็ต้องหาหมอนะคะ ก็ถ้าอย่างอื่นไม่มีอะไรให้เครียดเลยความเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมัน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 บอกตรงว่ามันหายไปกับกับสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่อะ สิ่งที่เขาพวกเขาอยู่กันแบบเนี้ย ความเหน็ดเหนื่อยมันก็หายไปนะคะไม่มีความเครียดอะไรเลย ทุกคนก็จะเห็นว่าแม่เกียงทำคลิปเนี่ยแม่เกียงจะทำคลิปลูกๆแล้วก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะมีความสุขต่อกันอะแล้วก็ส่งความสุขให้ถึงกับพ่อพ่อแม่ที่ได้ดูคลิปอะ จะไม่ส่งความความเครียดให้พ่อพ่อได้เครียดตาม <laughs> ให้พ่อแม่ได้เครียดตามส่งแต่ความสุข สุขไปในทุกๆคลิปอะนะคะ ส่งให้ทุกท่านได้เห็นกันจะได้ดูคลิปแล้ว เออบ้านนี้เขาเลี้ยงแมวแล้วมีความสุขเนาะอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูนี่ดีกว่าเรามาดู บ้านนี้ดีกว่าเนี่ยชวนกันมาดูกันเยอะๆนะคะชวนกันมาดูคลิปเยอะๆถ้าดูคลิปกันเยอะๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้เรา มีค่าอาหารเปียกแหม <laughs> เราพ่อแม่แม่ให้มาดูอ่ะจริงๆนะ ถ้ามาดูคลิปเด็กๆกันเยอะๆเนี่ยก็จะมีค่าอาหารเปียกเพิ่มขึ้นนะ อาหารเปียกอาหารเม็ดเพิ่มขึ้นนะ พ่อพ่อแม่ก็ช่วยกันมาดูนะคะมาดูกันเยอะๆ ส่งแชร์ส่งคลิปบอกต่อกันให้เยอะๆนะคะบ้านนี้เลี้ยงแมวเปิดเผยเลี้ยงแมวแบบให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะคะไม่มีอะไรปิดกั้นไม่มีอะไรปิดบัง มาเลยค่ะชวนกันมาดูกันเยอะๆส่งไปให้กลุ่มรักแมวกันเยอะๆดูกันเยอะๆนะคะส่งกันไป คนดูเยอะๆแล้วก็จะได้มีค่าอาหารเปียกเพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะหนูน้อย หืมใช่ไหมคะ หืมมันสวยมันสวย อืม จ๋าจ๋าจ๋าทำไมลูกทำไมทำไม ทำไมครับ หืม ใครว่าหนู ครับใครว่าหนูลูกใครว่าหนู เดี๋ยวพาวิเศษมานอนเล่นตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสร็จงานเสร็จอะไรก่อนเดี๋ยวพาวิเศษมานอนเล่นตรงนี้ เดี๋ยวมาไลฟ์สด จะพยายามไลฟ์สด TikTok ให้ได้ เอ้าปลอกคอหนูหายไปไหนอ่ะ เอ้า อันนี้ปลอกคอหาย อันนี้จะเป็น สู่ขวัญ นู่นเพราะตัวใหญ่น่าจะเป็นพาขวัญแต่ปลอกคอหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาปลอกคอก่อน ใส่ปลอกคอไว้ให้เขาไง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทำปลอกคอให้ใหม่ลูก ส่งคลิปนี้เท่านี้นะคะ ส่งให้ถึงทุกๆบ้าน ส่งไปส่งความสุข ไปให้พร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตา น้องๆมาตลอดเลยนะคะ น้องๆก็ ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่คอย ดูแลคอย support คอย ช่วยเหลือต่างๆ น้องๆก็คงจะอยู่อย่างมีความสุขแบบนี้ไม่ได้นะคะน้องๆอยู่ความสุขแบบนี้ได้ก็มาจากพ่อแม่ด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ